ผมจะย้ายรถเกี่ยวคูโบต้าโดยใช้รถไถคูโบต้าอันนี้ก็เป็นกองฟืนคูโบต้าเอ้ยไม่ใช่ นะผมใช้รถเกี่ยวคูโบต้านะไปแล้วกันนะผมจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยเป็นนาปังนาแห้งนะครับผม นาปังนาแห้งนาปังนาแห้งเอ้ยแล้วอันนี้มันน่าเปิดได้มากเลยเนาะมันสมจริงมากเลยว่ะ เฮ้ยมันเปิดได้เฮ้ยมันเข้าไปได้จริงๆไหมเนี่ย เฮ้ยมันผมอยากเข้าไปจริงเลยมันเข้าไปได้จริงๆไหมเนี่ยดูดิ มันเหมือนเป็นไม้จริงๆเลยอ่ะเนี่ยมันมีมิติมากเลยอุ้ยมีใช่เป็นกองไม้จริงๆอ๋อก็ว่าผมนึกว่าเป็นภาพเป็นกองไม้จริงๆนะแต่ว่ามันเปิดประตูไม่ได้ โอ้พระเจ้าน่าเสียดายมากนะคุณผู้ชมครับมันเป็นกองไม้จริงๆนะครับ อันนี้ในโรงรถก็มีรถอยู่นะผม ในโรงรถก็ต้องมีรถเป็นธรรมดา ดักครับผม วันนี้เราจะย้าย เป็นคูโบต้าแล้วกันนะครับรถไถคูโบต้าย้ายรถเกี่ยวคูโบต้าแล้วกันเอ้ยคูโบต้านะครับผม วันนี้จะย้ายเป็นตู้แอร์แล้วกันนะครับนี่ตู้แอร์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ รถเกี่ยวคูโบต้าแต้อูนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า มากันเลยครับมากันเลยลุยกันแล้วลุยกันเลยใส่แล้วครับใส่เลย ไปแล้วครับเฮ้ยโอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาปากนี้ดีกว่า เดี๋ยวปากนี้ดีกว่าปากนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับแม่โอ้โหปากไหนก็ไม่รู้เอาไป เดี๋ยวลุยกันเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านเราแล้วกันนะเปิดได้ไหมอันนี้เปิดได้นะครับโว้ยมีพ่วงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เก็บข้าวนะต่างประเทศเขาจะทำกันแบบนี้นะครับก็คือ เกี่ยวข้าวมาแล้วเขาจะเอามาเก็บไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอามาเก็บไว้เหมือนกัน เสียงอะไรมัน เสียงแมงวันหรือไงวะเนี่ยฮะ ไอ้นี่เสียงแมงวันเหรอคุณผู้ชม เฮ้ยมันสามารถเติมข้าวได้ปะ อ๋อ น่าทำไมมันไม่เห็นที่เติมวะผมก็งงเหมือนกันนะครับ แล้วบ้านของเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อแล้วเราซื้อรถมันจะโผล่ไหนเอาไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ คันนี้เอาตรงนี้ โอเค วันนี้เอาเป็น ล้อแท็กนะครับคุณผู้ชมครับแท็กยางครับแท็กยางวันนี้ แท็กเอ้ยไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ ไม่เอาปากนี้เอาปากเก่าปากเดิมปากเดิม เดี๋ยววันนี้ไปเกี่ยวนาปัง ไม่เยอะแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เกี่ยวนาปังครับนาปัง นาปงนาปังก็มาเถอะมาเถอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อเป็น หางลากนะครับ นี่เอานี้เลยแล้วก็เอาเป็น รถไถคูโบต้านะครับเดี๋ยวกดแท็บหาก่อนแล้วกันนะครับรถไถคูโบต้า รถไถคูโบต้าคาโบตู คูโบต้า อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่เหมือนจะหมดอ้อนี่ไง เดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปกันเลยนะครับผู้ชมครับอันนี้มันกระจุกอะไรกันวะเนี่ย ไหนวะเราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ไงนี่เลยตรงนี้คนเด้เออจ้าจ้า อ๋อหางแม่จะตกใจไป แค่หางเองแหม เอาเฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้เรา reset อะไรไปวะคุณผู้ชม อ๋อเอาหางพี่อยากไปพี่ก็ไป เมื่อกี้เรา reset อะไรไปวะผมก็งงเหมือนกัน ไปแล้วไปหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอาคูโบต้าย้ายแล้วกันนะผมเอา พี่มาด้วยอะไรมาใหม่นี้ผมไม่เอาผมจะเอา คันนี้ วันนี้ก็ใส่เสื้อเป็น เสื้อช่องนะครับเสื้อช่องก็บ้าแล้วเสื้อช่อง นะครับผมเสื้อช่อง ไปครับถอยครับถอยเอาเดินหน้าดีกว่า เราจะผ่านเอาเราจะหางไอ้ข้างหลังนะครับข้างหน้าถามว่าไอ้ข้างหน้านี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เอา ข้างหลังดีกว่า โอ้ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ อ๋อมันใช้สามารถอ๋อ สามารถใช้เมาส์ลากได้นะครับ สำหรับไอ้ข้างหลังนั้น ตามจริงต้องใช้คนยกนะครับผู้ชม เพราะ ของจริงแล้วใช้คนยกเอานะครับผม เอาละครับผมพร้อมออกงานนาปังให้ลูกค้าแล้วครับรอแป๊บนึงนะครับลูกค้า ไอ้ลูกค้า ลูกค้าที่น่ารักเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอผม โอ้มีกระจกดาซ่าด้วยคุณผู้ชมไม่ใช่ไหม มีไฟด้วยครับ เฮ้ย โอ้เฮ้ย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  ขึ้นครับขึ้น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 นั่นแหละครับผม มีห่วงโยงห่วงยางหรือเปล่าเนี่ย มีห่วงโยงห่วงยางก็พอมีให้เช่าหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหไปครับคุณผู้ชมครับวันนี้ เดี๋ยวรับบทเป็นรถไถของเรารับบทเป็น รถลากแล้วก็รับบทเป็น รถลาก ลากไอ้นี้ด้วยเนาะ รับบทเป็นรถลากรถเอ้ยทำไมมันเฉียงเฉียงแบบนี้วะ ทำไมมันวิ่งเฉียงเฉียงอ่ะเฮ้ยชอบอะไรที่มันเฉียงเฉียงเหรอพี่ ขนาดกินข้าวยังกินข้าวกับกุนเฉียงเลยใช่ไหม <laughs> โอ้กุนเชียงครับผมไม่ใช่กุนเฉียง อ๋อไอ้บ้าอ๋อ อ๋อ อ๋อขาช้างโอ้โหมันสไลด์เพราะขาช้างแม่ มันวิ่งเฉียงเพราะขาช้างไงเมื่อกี้นะ แม่ผมก็นึกว่าอะไรแม่ อ๋อผมก็นึกว่าพี่ชอบอะไรเฉียงเฉียงมันก็เอา ผมก็นึกว่าพี่ชอบอะไรเฉียงเฉียงไงพี่ ขนาดกินข้าวยังกินข้าวกับคนเฉียงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมถอยรถก่อนนะ เอาพี่จะดับเครื่องทำไมเนี่ยโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน ถอยแล้วครับถอยละสายแล้วครับสายเลยสายเลย โอเคครับ ไปครับไป กินข้าวยังกินข้าวกับคนเฉียงอ่ะคุณผู้ชมชอบอะไรเฉียงเฉียงจัดเลยอ่ะ เฉียงอะไรเฉียงเฉียงก็ชอบนะผมนะ ชอบกินข้าวกับคนเฉียงนะครับแม่ เฉียงเฉียงก็ชอบนะครับผมไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหพัว เฮ้ยบักห่ามึงเอ้ยอุ้ยไม่ใช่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 เฮ้ยพี่ย้ายเลยของพี่นะพี่เอ้ย โอ้ย อะไรของพี่วะเนี่ย ขับรถให้มันดีๆหน่อยดิพี่ บัดโถเอ้ยมาหลงรักษาบางโพ ถอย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  ไปครับไป ชอบอะไรที่มันเฉียงๆนะครับ อะไรเฉียงๆก็ชอบนะครับพ่อม ใจเย็นดิพี่เอ้ยพี่จะรีบไปไหนเนี่ยพี่ ไปก่อนเลยพี่รีบไปก่อนเลยพี่ผมไม่รีบครับผมไปทีหลัง <laughs> สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ยโหโดนเหยียบนะครับอย่าไปเดินหาเดินใต้ท้องรถนะเจ๊นะ นะครับผม ไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โหกระจกบังเต็มหน้าเลยปะโถเอ้ย โอ้โหนี่กระจกเนี่ย เดี๋ยวมันวิ่งเร็วจังวะ นับปังครับนับ อุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งสองครั้งแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว มันสองครั้งแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม เอาแล้วไอ้ข้างหน้านี่มันขึ้นได้ไงวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย ว่าไอ้ข้างหน้านี่มันขึ้นได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว ผมยังไม่ได้ไปกดอะไรเลย อะไรวะผมยังไม่ได้โอ้โห เนี่ยจะว่าไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ไปหาชนเขาไปทั่วเลย จะว่าไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มาดีดิ มันได้เลยมันได้เลยมันได้เลย ปึ๊บ จะว่าไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะไปชนเขานะครับผม โอเค เดินทางกันต่อครับเดินทางกันต่ออาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางนะคุณผู้ชมครับ มีอุบัติเหตุ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม อ๋อขึ้นได้แล้วไปไป ผมจะไม่ชนแล้วนะ โอ้ยไอ้นี่มันเต็มหน้าเลยอ่ะผมจะเบี่ยงขวามากๆแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมันจะไม่ถึงสักทีไงปะโถเอ้ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็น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  ใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆกันไว้ เย้ย ให้อายดูแลหัวใจเธอ <laughs> ใช่ปะไม่ใช่ใช่ไหม เอาละ นี่มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหแม่งสุดจัดจริงว่ะ ว้าวดูดิการย้ายรถเกี่ยวนะเป็นการย้ายรถเกี่ยวที่ มหัศจรรย์มากๆนะครับคลาสสิกมากๆนะคุณผู้ชมครับดูดิ โอ้โหคลาสสิกจัดๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์นะครับแม่อันนี้เขาเปิดไฟอยู่หรือเปล่าเนี่ยปิดไฟหน่อยดิพี่ ใครแม่งเปิดไฟวะอย่าให้ผมรู้นะ โอเค โอ้โหสวยงามว่ะคุณผู้ชม อ๋อก็ว่าอยู่รถเกี่ยวเปิดไฟแม่นี่ครับสวยงามครับนี่ก็กำลังย้ายไปหน้างานนะครับคุณผู้ชมครับ ไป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  คูโบต้านะครับตัวนี้ไม่รู้ M เท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้แรงมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ใคร มึงโอ้โหไม้กางเขนผมก็นึกว่าเสาไฟ ไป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  อันนี้ก็เป็นที่เกี่ยวข้าวริมถนนนะครับ ไปครับรถเกี่ยวซิ่งๆครับรถเกี่ยวแรงๆครับหาเกี่ยวข้าวครับหาเกี่ยวข้าวหลอกเงินเอาคนครับ หลอกเอาเงินคนครับผม เกี่ยวข้าวหลอกเอาเงินคนครับเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับผม เหยียบไปด้วยครับผม เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับผม เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับ เกี่ยวไปด้วยเหยียบไปด้วยนี่ทางเข้าอยู่ตรงไหนครับเนี่ยเราจะไปเกี่ยวแปลงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปหาทางเข้าก่อนนะ มันไม่ใช่ทางนี้อ่ะ มันจะมีทางเข้าที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่นะ นะผม เอา มันจะมีทางเข้าที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ แต่พี่ก็ไกลเกินหน่อยเนาะพี่เนาะ เอาอยู่ไหนว่าทางเข้าเป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะ <laughs> นี่เลยมาเป็นกิโลแล้วเนี่ยเอานี่ไง นี่มันมีทางเข้าที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ เราต้องวิ่ง เข้าตามตอกออกตามประตู นะครับผมเราต้องวิ่งให้แบบ ให้มันแบบ ให้มันถูกต้องตามลักษณะสุขอนามัยอ่ะ นั่นแหละ เข้าตามตอกออกตามประตู ไปแล้ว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  เอ๊ะเป็นไงเป็นไงโอ้โหหล่อจัดเลยดิ หล่อมือหล่อมือ เนี่ยครับโอ้ย้ายมาหน้างานนะคุณผู้ชมครับ นี่ โอ้โหนู่นอ่ะ ปึ๊บ ไปครับลงครับลง ลงเลยครับลงเลยเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวนะครับเดี๋ยวเกี่ยวข้าวครับ วันนี้มีเกี่ยวครับวันนี้มีเกี่ยว อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันบิดเบี้ยวไปมั่วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อืด อืด ไปเลยครับไปเลยไปเลยมาแล้วครับบอลแล้ว ใส่ไปเลยครับอุ้ยไม่รู้ว่ามันเป็นหลุมไง ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย โอ้นาปังครับนาปังชิวๆครับงานแค่นี้ชิวๆ <laughs> ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วไอ้น้องชาย เดี๋ยวพี่เกี่ยวให้ คูโบต้าก็เสร็จนะผม เฟิบเฟิบเฟิบตืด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  นี่ครับ เดี๋ยวไปเลยครับเกี่ยวด้วยบริการเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับจะได้เสร็จเร็วๆใครอยากเสร็จเร็วๆเรียกได้เลยครับผม เพราะว่าทางเรานี่ไม่ใช่เกี่ยวอย่างเดียวครับเหยียบให้ด้วยครับผม <laughs> เหยียบจมนาครับผม จะได้เสร็จเร็วๆไง เห็นปะคุณผู้ชมถ้าเกี่ยวอย่างเดียวมันเสร็จช้าดิผลผลิตก็ได้เยอะดี เราต้องเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยนะผมเราจะได้แบบว่าได้เงินด้วยผลผลิตก็ได้น้อยๆ <laughs> ใครมันคิดแบบนี้วะเนี่ย อย่าหาคิดนะ มันไม่ใช่แล้วเนี่ยอย่าหาทำนะผม ไปครับไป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  อย่าหาทำ มาเลยครับมาเลย เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราผมจะอีกสักหน่อยผมจะไปเอาพ่วงมาใส่ข้าวนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรามีพ่วงหรือเปล่าไม่รู้อยู่บ้านน่าจะมีอยู่บ้านอยู่มั้ง ปึ๊บนี่คนเกี่ยวก็เกี่ยวไปนะครับ คนเกี่ยวก็เกี่ยวไป ปึ๊บนี่ถอยครับถอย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  คูโบต้านะครับผม 105X ไม่มี LC นะใช่ไหมไม่มี LC ใช่ไหม คูโบต้าก็เป็นรถโรงงานนะครับ เป็นรถขนาด ใหญ่ก็มีนะส่วนมากจะเห็นเราจะเห็นแค่ขนาดเล็กใช่ไหม ขนาดใหญ่ก็มีนะ มีลายสายฟ้าด้านข้างด้วยนะครับ นี่โอ้โห ข้างหลังมีมิชลินนะครับผม มิชลินไพลอตนะครับ เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาพ่วงมา ปึ๊บ เก็บไปก่อนนะลูกพี่นะเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาพ่วงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาพ่วงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปเอาพ่วงมาใส่ข้าวก่อนนะวันนี้รถไถเรารับบทเป็นทั้งพ่วงนะครับทั้งคนใส่พ่วงทั้งคนลากพ่วงแล้วก็ ทั้งลากรถเกี่ยวนะครับ เฮ้ยนั่นมันไหวไหมนะเฮ้ยเอาช่างมันเถอะไหวไม่ไหวก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวดูนะเราออกตรงนี้ได้นี่หว่าพระเจ้าเอ้ย ไม่รู้มีพ่วงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูผมดูพ่วงก่อนแล้วกันนะผม ดูพ่วง เก่าๆอยู่ไหน พ่วงเก่าๆอยู่ไหน ขออนุญาตหาดูพ่วงเก่าๆก่อนแล้วกันนะครับผู้ชมครับ มันก็มีแค่พ่วงนี้เอามา เอามา เอามา นั่นแหละ แค่นั้นแหละ มีฟาร์มม้าด้วยนะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเอาพวกเก่าๆก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วมาแล้ว อ๋อเราลงทางนี้ก็ได้ใช่ไหม แต่ผมไม่ โอ้โห อ๋อเราลงซอยนี้ก็ได้โอ้โหไม่รู้ไงพี่อ๋อเดี๋ยวเอา โอ้ยเป็นอย่างนั้นไปเลย ไปเลยครับไปเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เวลาหมดเวลาบอกก็จะ20 นาทีแล้วกันผม คือผมอยากทำคลิปยาวๆไงคือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำคลิปยาวคนดูอยากให้ดูอยากดูคลิปยาวไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่ครับ ขอดูคลิปยาวๆหน่อยครับพี่ มัน warp ไม่ได้ดิคุณผู้ชมโอ้โหนี่ไงจะถึงแล้ว warp ไม่ได้ warp ไม่ได้โอ้โหโดนชนพระเจ้าเอ้ยหน้าหงายเลยว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ warp ไม่ได้นะครับ warp ได้แต่ว่ามัน warp ยากนะสำหรับฟาร์ม19มาพ่วงครับพี่มาพ่วง โอ้ยดีเอียงเลยรถเอียงเลยอะ เอียงโอ้โห ไปไป มาพ่วง มาพ่วงครับมาพ่วง โอ้โห โอ้โหรถแรงเพื่อลูกค้าเพื่อลูกค้าเราทำได้เราต้องรีบเพื่อลูกค้า มันเพื่อลูกค้าทุกอย่างเพื่อลูกค้านะผม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วทุกอย่างเพื่อลูกค้าดีเลย โอ้มีหม้อแปลงด้วยนะครับโอ้โหซิ่งจัดซิ่งจัดซิ่งจัดรัสเซียครับผม ทุกอย่างเพื่อลูกค้าครับผม งานรีบครับยับนี่เหยียบคนไปหลายคนแล้วโอ้โห เหยียบไปหลายเขาช่วยครับ เหยียบไปหลายคนแล้วนะครับคุณผู้ชม ซอยนี้ไหมไม่ใช่นี่หว่า ซอยไหนวะ ซอยไหนวะคุณผู้ชมซอยนี้หรอ น่าจะซอยนี้นะครับ มา นี่ใช่ปะใช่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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดไปครับจัดไป เอาเฮ้ยแล้วมึงจอดทำไมนะโอ้โห ผมว่าแล้วมันจะไม่ไหวไอ้ตัวเนี้ย ใครมันเป็นคนขับวะน่ะ มันไหวไหมเนี่ย โอ้ยคนขับรถเกี่ยวมันไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมครับ โอ้โหพระเจ้าผมไปตั้งนานไม่ได้ไม่ถึงลอย โอ้โหอะไรวะไปตั้งนานไม่ได้ไม่ถึงลอยเลยโอ้ โหอะไรวะเนี่ย โอเคผมใครชอบนาปังก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะผม สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมสวัสดีครับ บรรยากาศนาปังครับผม